คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอัน คิง นะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอัน คิงนะครับคลิปนี้มาอยู่กับเกมสาวถ้ำนะครับหรือเกม aztec นั่นเองนะครับอ่ะก็มาทำตามคำของท่านผู้ชมนะครับที่บอกว่าเล่นสาวถ้ำทุนหนึ่งร้อยให้ดูหน่อยนะครับทุกคนนะโอเคครับก่อนเข้าร่วมเกมนะก็ช่วยกันกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับแต่ก็ผมมีกลุ่มวัฒนธรรมอยู่นะครับนะกลุ่มวัฒนธรรมคือกลุ่มแจ้งเตือนเกมนั่นเองกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคเทคนิคกันครับใครได้ใครเสียอะไรยังไงก็จะส่งมาในกลุ่มนะครับเพราะกลุ่มวัฒนธรรมก็ลิงก์ในใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคนนะโอเคนะครับนะไปเราไปเริ่มเกมของเรากันเลยดีกว่าครับ
อีกแล้ว ลุย
อ่ะโอเคครับทุกคนทุนหนึ่งร้อยนะครับตามที่ขอมาเลยนะเดี๋ยวผมว่าจะมาปั่นนะครับแบตห้าบาทเลย <laughs> ผมเสี่ยงเลยนะครับแต่มันจะหมดเร็วนะหากว่ามันไม่เข้านี่คือหมดเลยนะครับก็คือเรามาเสี่ยงไงทุกคนว่ามันจะเข้าฟรีสปินให้เราไหมนะเป็นห้าบาทนะเอาจริงนะครับฮะเราพาทุนมาที่เท่าไหร่เราจะปั่นนะครับปั่นเองอ่ะเปิด auto เปิดเทอร์โบอะไรเงี้ยให้เราเอาสักเอ่อห้าเปอร์เซ็นต์นะครับหรือสิบเปอร์เซ็นต์ของทุนที่เราพามานะครับก็เราค่อยเล่นเราค่อยปั่นไปนะครับเออแต่นี่ผมเอามันไม่ใช่ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยผมเอามาครึ่งหนึ่ง <laughs> สมมติว่าเราพามาร้อยหนึ่งอะทุกคนนะร้อยหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสองบาทหรือว่าหนึ่งบาทนะครับนะก็ประมาณนั้นอะสองสามบาทประมาณนั้นเลยทุกคนนะทุนหนึ่งร้อยแต่นี่ผมกระโดดมาแบบห้าบาทเลยนะครับเผื่อมันจะเข้าฟรีสปินให้เรานะครับแต่ตอนนี้จ่ายนอกอย่างสวยนะตอนนี้ขึ้นมาสามร้อยแล้วนะครับเฮ้ยมีลุ้นว่ะเฮ้ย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 ทุกคนอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่ามาแล้วอ่ะมาดิอืมเลยหมดเลย <laughs> มาดิครับสาวดำมาดิครับไม่มาว่ะทุกคนอืมไหลไปสิบสิบว่าไงอืมโอเคโอเคครับทุกคนมันต้องเข้าทุกคนผมว่ามันต้องเข้าสักรอบอ่ะห้าสิบรอบเนี่ยเชื่อผมดิผมว่ามันเข้าแล้วเดี๋ยวว่ามันเข้าฟรีสปินนะทุกคนแล้วเราได้กำไรเราจะซื้อก็ได้นะครับนะแต่ตอนเนี้ยเอาให้มันเข้าก่อนนะครับมาลุ้นกันก่อนทุกคนมันจะเข้าให้เราไหมนะครับประเด็นมันอยู่ตรงนั้นเลยครับไฟเขียวมาครับ สิบ โอ้โหมาเหอะ ยังวะ ทุกคนเรา ว่าไงกำไรเราอยู่ที่ร้อยหนึ่งนะฮะตอนนี้ร้อยกว่าบาทนะครับ ทุนเราหนึ่งร้อยนะครับย้ำไว้ก่อนทุนหนึ่งร้อยเท่านั้นนะครับอืม อะไรครับเนี้ย อ่ะ กำไรเราเหลือหนึ่งร้อยสุดท้ายเลยทุกคน มันยังไม่มีคือไม่ยังไม่มีวี่แววของ scatter เลยนะทุกคน โอ้ สิบสองรอบสุดท้ายนะครับเปิด auto นะครับทุกคน อืม ตายแล้ว ห้าสิบรอบไม่เข้าเลยเหรอวะ ไม่เล่นแมวดิ ห้าสิบรอบไม่เข้าสักรอบเลยเหรอ โอ้ยเข้าแล้วทุกคน อ่าเข้าแล้วเอ้ยเข้าฟรีสปินแล้วว่ะ ได้มาสี่ตัวแล้ว อีกตัวดิ อืมไม่เข้ามีลุ้นอยู่ ไหลไป มาอีกสักตัวดิ อืมไม่เข้านะครับนะ เฮ้ยทุกคนเข้าเป็ดห้าบาทนะครับ นี่เหลืออีกกี่หมุนไม่รู้เมื่อกี้ใกล้จะหมดนะครับผมบอกแล้วมันอย่างน้อยมันต้องเข้าอ่ะรอบนึงอ่ะ เอาแล้วยังไม่จ่ายเลยยังไม่จ่ายเลย เอาทีครับ โอ้ เฮ้ยไหลไปหน่อยสวยครับยี่สิบสี่ไปไหลไป เออไหลไปอีกไอเขียวตัวแรกอ่ะมาดิครับ มาไง ไหลไปสิบ K J Q โอ้โหไม่มาสักตัว ได้มาหนึ่งร้อยสามสิบสามครับทุกคน อ่ะ ไปกันต่ออีกสี่รอบสุดท้ายครับ ว่าวไป ว่าวไปอีกแล้ว ว่าวไปอีกแล้ว โอ้โห จ่ายหน่อยจ่ายหน่อยอือหือ ได้มาหนึ่งร้อยสามสิบสามบาททุกคน โอ้แม่เจ้าเหลือห้าบาท ไม่เป็นไร ไปกันต่อโหเกือบหมดทุกคนเมื่อกี้ห้าสิบรอบ มันเข้าประมาณเหลืออีกสามรอบสุดท้ายมันเข้า ผมบอกเลยอย่างน้อยมันเข้าอ่ะเออ มา งั้นเดี๋ยวผมขอซื้อเลย เอาให้หมดเลยแบบห้าบาทนี่แหละ มาดูทุกคนรอบนี้มันจะจ่ายไหมเมื่อกี้เข้าฟรีแบบห้าบาทมันกักกักนะครับแต่รอบนี้ผมซื้อนะครับ ว่าวไปหนึ่งแล้วครับ ไอ้สีฟ้ามาครับ J สวยครับสีเขียว Q แถวแรกสวยมาดิ มาดิอืม มา ไปก่อนเก็บไปก่อนเรื่อยๆ J มาสวยครับสีฟ้าแถวแรกสีฟ้าแถวแรก โอ้ย Q มาครับโอเคอยู่ J สวยเปลี่ยนเป็น Y สีฟ้าเต็มเต็มไปสามร้อยสามสิบหก โอ้ย A ไม่ลงครับ สี่หนึ่งหนึ่งครับทุกคน อ่ะมันคอมโบนะเมื่อกี้ อีกสามรอบสุดท้ายครับ J มาอีกแล้วต่อด้วยสีฟ้าไหลไป Q K ไม่มาเลย อีกสองรอบครับทุกคนมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ลูกว่าไงอืม อ่ะ สิบมาครับสวย K อืม อ่ะสุดท้ายครับทุกคน ว่าไงเรายี่สิบแล้วไม่ไหลครับอือ โอ้หมดแล้วครับทุกคนนะก็ได้มาทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะครับถือว่าได้กำไรมาพอสมควรนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมขอซื้ออีกสักรอบนะครับแปดสิบบาทนะเดี๋ยวผมจะเพิ่มเบ็ดทุกคน บาทซื้อก็ห้าร้อยนะครับก็ยังไงเราก็ยังมี ทุนคืนอยู่นะครับนะคือผมเอากำไรมาซื้อง่ายๆนะครับเอากำไรมาซื้อ โอเคมาครับ ขอให้มันแตกเถอะ ไอเขียวมาแล้วครับ K สิบ Q ไหลครับสิบก็ได้ K ก็ได้อะไรก็ได้ K มาสวยสิบไหลไหมอืมไม่ไหลวะ J มาโอเคครับ J J J โอ้โห J ไม่ลง อืมดูท่าทีดูท่าทรง โอ้โห อีกสี่รอบครับ J มาอีกแล้วสิบสิบเคเลขต้องลงแล้วแหละสวย K ไหลไปสวยครับ J ไหลไปอีกสวยครับสองร้อยเจ็ดสิบครับ อืม มาครับทุกคนหกร้อยสิบสองบาทนะครับ ไปไป สามรอบอีกสามรอบ ว่าวไปหนึ่งแล้วว่าวไปอีกสองครับ J มาอีกแล้วครับ K สวยเปลี่ยนเป็น Y ว่าไงสิบไหมสิบสวยครับ อะไรไหลไหมโอ้โห น่าจะเป็นตัวสีทองนะครับแถวสองอ่ะ ไปเป็นไรครับทุกคนไปกันต่ออีกสุดท้ายครับสุดท้ายแล้วครับ ไปเขียวมาอีกแล้วครับ J J แถวแรกกันด้วย J แถวแรกไม่ลง ก็จบไปทุกคนได้มาทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับโอ้โหกำไรบอกเลยเน้นๆนะครับ โอ้แรกๆเหมือนไม่ค่อยคือเข้าเองมันไม่ค่อยจ่ายต้องซื้อนะครับ โอเคครับทุกคนนะ ทุกคนทุนหนึ่งร้อยนะครับ ที่ท่านผู้ชมขอมานะว่าทุนหนึ่งร้อยปั่นเกมสาวถ้ำนะครับ ก็เป็นแนวทางได้นะครับทุกคนนะที่ขอมานะครับนะ ก็กำไรอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับ กำไรบวกไรไม่รู้กี่สิบเท่านะครับ โอเคครับทุกคนนะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับนะ ถามว่าอยากให้ผมรีวิวเกมอะไรแบบไหนนะในค่ายของ พี จี ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ส่วนในค่ายของ พี พี นะไปติดตามช่องไรอันคิงวีสองด้วยนะครับนะโอเคครับ แล้วก็เข้ากลุ่มวัฒนธรรมนะครับลิงก์แรกใต้คลิปได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอ้โห